สวัสดีครับ อีแต๋นฟอร์ยู ครับผม วันนี้เราอยู่กับรถดั้มเปอร์รุ่นธรรมดานะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับทรายเต็มกระบะนะครับ ก็ขนาดความจุ ทั้งหมดหกร้อยลิตรนะครับเต็มกระบะ อันนี้เราจะทดสอบระบบขับเคลื่อนนะครับรุ่นปกติรุ่นธรรมดาของรถดั้มเปอร์เนี่ยจะขับเคลื่อนสองล้อหน้านะครับที่อยู่ตรงกระบะเนี่ยแหละครับส่วนล้อเลี้ยวจะอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวลองเลี้ยวให้ดู เห็นไหมครับ อ่านี่คือล้อเลี้ยวนะครับเพราะฉะนั้น การขับขี่ของเขาเนี่ย ก็จะแปลกไปสักนิดนึงจากการขับรถปิกอัพธรรมดาแล้วก็การใช้งานในพื้นที่หน้างานเนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดอยู่เวลาไม่มีน้ำหนักนะครับคือล้อมันจะลื่นฟรีนะครับแล้วก็ตะกุยกระเด้งนะครับเราจึงออกแบบอีกรุ่นหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นเฟืองท้ายแบบดิฟล็อคขับเคลื่อนสองล้อเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเราก็จะทำยังไงให้ใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าขับเคลื่อนสองล้อเฟืองท้ายเป็นดิฟล็อคเนี่ย จะใช้งานได้แค่ไหนขีด limit ในการทำงานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะครับ พื้นที่แบบนี้ปกติเนี่ยถ้าขับเคลื่อนสองล้อธรรมดาเขาจะลื่นฟรีนะครับแล้วก็ขึ้นไม่ค่อยได้ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็คือขีดความสามารถของเขานะครับ ก็ต้องทดสอบให้ลูกค้าดูให้หมดเลยนะครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับล้อที่ขับเคลื่อนคือล้อด้านหน้านะครับ ตอนนี้มีน้ำหนักนะครับผม ก็ขึ้นไม่สุดสรุปว่า ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ แล้วมีน้ำหนักแล้วนะครับ มีน้ำหนักเต็มแล้วนะครับก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับถ้าลูกค้าต้องมีการใช้งานที่ขึ้นเนินลักษณะนี้นะครับ ก็คือใช้ไม่ได้ต้องใช้เป็นสี่ล้อนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้เฟืองท้ายเป็นแบบดิฟล็อคแล้วนะครับ นี่นะครับลักษณะการลื่นฟรีเป็นแบบนี้นะครับ อ่าถ้าใช้เทคนิคในการขึ้นหน่อยก็จะสามารถขึ้นไปได้นะครับ พื้นที่ต่อไปนะครับที่เราจะทดสอบก็จะเป็นขี้โคลนเนี่ยนะครับโคลนเละๆเลยนะครับตรงนี้ก็ยังเละอยู่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็จะเอารถดัมเปอร์ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ แต่เฟืองท้ายเป็นดิฟล็อคนะครับ นั่นนะครับเละลงไปแล้วนะครับ โอ้ ช่วยได้เยอะเลยนะครับระบบนี้ นี่ลึกลงไปกว่า สี่ห้าสิบ เซนนะครับผม เนื่องจากขี้โคลนมันสูงนะครับคานมันลูดไว้ ทรายเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับ เฟืองท้ายมันดันโคลนอยู่นะครับ ต้องหลายรอบนิดนึง มันติดอก ดันแรงๆมันติดอก มันติดมันติดดินกองนี้ต้องดันแรงๆจะหลุดแล้ว ติดดินกองนี้ เรื่องความเละนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเห็นไหมครับน้ำวิ่งมาเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับเกือบหลุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่เรา ทำให้ลูกค้านะครับประหยัดขึ้นไม่ต้องเพิ่มเป็น โฟร์ wheel นะครับแล้วเรามาทดสอบดูนะครับ ตัดออกมาเลยได้เปล่า ตัดออกมานอกเลย อีกทีนึงอีกทีนึง ได้แล้ว โอ้โหดิฟล็อคนี่มันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ พอดีเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ที่แฉะเละนะครับผมสำหรับรถดัมเปอร์เนี่ยผมคิดว่า ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแต่ที่พื้นที่แข็งๆนะครับ แล้วก็มีหินกรวดหินคุกอยู่นะครับลักษณะนี้เห็นไหมครับ จะน่าเป็นห่วงกว่านะครับจะเป็นดินลูกรังหรือเป็นดินอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันแข็งนะครับแล้วก็ ผิวมันมีหินแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะขับยากกว่านะครับ เพราะว่ารถดัมเปอร์เนี่ยอยู่ในไซต์งานก่อสร้างเนี่ยเขาจะเจอกับดินโคลนอย่างนี้ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับก็เขาสามารถทำงานได้ นะครับ ลองดูอีกรอบนะครับให้รู้ไปเลยนะครับว่า ดิฟล็อกรถดัมเปอร์ดิฟล็อกนะครับ เป็นยังไงนะครับ สิ้นสุดการรอคอยครับต้องพูดแบบนี้ครับสิ้นสุดการรอคอย คาดหมายทีนี้ลองมาดูตอนที่รถเปล่านะครับ จุดนี้นะครับ ว่าเขาจะขึ้นได้ไหมนะครับ สำหรับรุ่นธรรมดาที่ไม่ได้เป็นเฟืองท้ายแบบดิฟล็อคนะครับก็ ตอบเลยครับว่าขึ้นไม่ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นมุมมุมนู้นเลยนะครับ บิดบิดขึ้นไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นลักษณะการลื่นฟรีนะครับประมาณนี้นะครับ รอบที่สองนี้เลี้ยวกว้างนิดนึงนะครับก็ผ่านแต่อันนี้นะครับคือถ้าเป็นรุ่นที่ขับเคลื่อนสองล้อปกตินะครับไม่ขึ้นแน่นอนนะครับผม เนี่ยครับฟรีลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้จะฟรีล้อคู่แล้วเห็นไหมครับเพราะว่าเป็นเฟืองดิฟล็อคนะครับเนี่ยครับผมขุดลงไปแล้วเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับล้อจะฟรีคู่เลยอันนี้ก็คือเป็นขีดความสามารถที่เป็น ข้อจำกัดของรถดั้มเปอร์ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ รถ รถเปล่านะครับ แล้วเฟืองท้ายเป็นดิฟล็อคนะครับ จะขึ้นได้ไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับผม พอรถเปล่าเนี่ยนะครับเป็นข้อจำกัดของตัว ดัมเปอร์นี่เลยนะครับ ตัวเฟืองท้ายตัวนี้เป็นดิฟล็อคนะครับผมเน้นนะครับว่า คันนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาแล้วเฟืองท้ายเป็นดิฟล็อคเห็นไหมครับ ตัวล้อเนี่ยจะหมุนเท่ากันนะครับที่ล้อหน้า นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ ลูกค้าต้อง ดูพื้นที่หน้างานนะครับถ้าซื้อรถไปใช้ เห็นไหมครับล้อนี่ตะกุยคู่นะครับ ไม่ได้ฟรีล้อเดียวนะครับตะกุยคู่นะครับ ก็ยังไม่สามารถขึ้นได้นะครับเพราะว่าไม่มีน้ำหนักนะครับด้านหน้าที่จะถ่วงเพื่อให้ล้อเนี่ยกดกับถนนนะครับทีนี้ลองดูเป็นโคลนบ้างนะครับเมื่อกี้ที่เราลองไปนะครับมีน้ำหนัก ถ้าเป็นรถเปล่าเบานะครับโคลนตรงนี้นะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมการรีวิว รถดัมเปอร์รุ่นธรรมดานะครับขับเคลื่อนสองล้อติดตั้งเฟืองท้ายแบบดิฟล็อคนะครับ สรุปได้ว่าถ้าเป็นรถเปล่านะครับ ก็ไม่สามารถผ่านอุปสรรคได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางโคลนแฉะๆแบบนี้นะครับหรือจะเป็นทางที่เป็นหินคลุกนะครับ ดินแข็งๆนะครับแล้วก็มีเศษกรวดหรือว่าหินคลุกอยู่ด้านหน้านะครับก็จะลื่นฟรีตะกุยนะครับแล้วก็ขุดเป็นหลุมลงไปนะครับ อย่างที่ให้เห็นใน ช่วงก่อนหน้านี้นะครับในวิดีโอก่อนหน้านี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ลูกค้าก็จะต้องเลือกเป็น โฟร์ wheel drive เพราะว่ายังไงแล้วนะครับรถดัมเปอร์เนี่ยก็จะต้องมีช่วงเวลาที่เขาเป็นรถเปล่านะครับถูกไหมครับวิ่งไปรับ วัสดุจากอีกที่หนึ่งวิ่งไปทิ้งอีกที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ยังต้องใช้ระบบขับเคลื่อน โฟร์ wheel drive ถ้าต้องใช้นะครับคือถ้าเจอพื้นที่แบบนี้นะครับหรือว่าพื้นที่ร่วนซุยแล้วขึ้นเนินนะครับเน้นว่า แข็งๆนะครับแล้วก็มีหินคลุกอยู่ด้านหน้านะครับแล้วต้องขึ้นเนินนะครับต้องใช้เป็น โฟร์ wheel drive นะครับถึงเราจะทำให้ล้อเนี่ยหมุนพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับเป็น ดิฟล็อค เนี่ยก็ยังทำงานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ลูกค้าจะต้องอพิจารณานะครับว่ารุ่นไหนเหมาะสมยังไงครับสำหรับ อีแต๋นฟอร์ยู แล้วก็พยายามที่จะผลิตรถนะครับ ให้หลากหลายตอบโจทย์การใช้งานนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับกับลูกค้า นะครับเพื่อ ให้ทุกบาททุกสตางค์ของลูกค้าเนี่ยคุ้มค่ารุ่นนี้นะครับ ดิฟล็อค เนี่ยนะครับเราทำให้ลูกค้านะครับโดยที่ไม่ได้เพิ่มเงินนะครับแต่ลูกค้าต้องสั่งนะครับว่าโอเคต้องการให้รถดัมเปอร์ใช้เฟืองท้ายแบบดิฟล็อคเราจะติดตั้งเฟืองท้ายแบบดิฟล็อคไปให้นะครับ แต่ข้อเสียก็มีนะครับถ้าลูกค้าสั่งรถดัมเปอร์แบบดิฟล็อคไปเนี่ยนะครับ รถดัมเปอร์คันนั้นนี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้อยู่ที่พื้นปูนนะครับผม เวลาเลี้ยววงแคบๆนะครับมันจะกินยางนะครับดังนั้นต้อง weight ชั่งน้ำหนักเอานะครับว่าต้องการใช้แบบไหนคือถ้าสั่งแบบดิฟล็อคไปแล้วแล้วใช้กับถนนดินโอเคผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้าสั่งแบบดิฟล็อคไปแล้วแล้วใช้กับถนนปูนด้วยนะครับผม อัตราการสึกหรอของยางก็จะเยอะกว่าวันนี้ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตาม เพื่อไม่พลาดการติดตามนะครับรถเกษตรรถก่อสร้างของ อีแต๋นฟอร์ยู นะครับเราจะรีวิวการใช้งานจริงนะครับทดสอบการใช้งานจริงอย่างนี้ แบบนี้นะครับการใช้งานจริงแบบนี้นะครับอยู่เรื่อยๆนะครับลูกค้ากดติดตามเลยครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เราจะทดสอบรถรุ่นต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ